มนุษย์สักคนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ฟัง ที่เกิดขึ้นมา บนโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า เมื่อมารดาบิดาอยู่ร่วมกัน มารดามีฤดู คือมีประจำเดือน แล้วก็มีคันธพะ เกิดขึ้นตั้งขึ้น ก็จะเริ่มมีทารกในครรภ์ละ พอมีทารกในครรภ์ ช่วงที่อยู่ในท้องมารดาประมาณ40สัปดาห์นี้ มารดาก็ประคบประงม บริหารครรภ์ ด้วยความเอ็นดูด้วยความดูแลอย่างยิ่ง แล้วพอคลอดออกมาแล้วก็ด้วยความลำบากล่ะ ก็ยังต้องเลี้ยงดูคอยดูแลแสดงโลกนี้กับบุตรทั้งหลาย ให้ดื่มเลือดจากอกของตน ก็คือน้ำนมนั่นเอง โตขึ้นมาแล้วใหญ่ขึ้นมาแล้ว แต่แต่ละคนแต่ละท่าน ก็ต้องผ่านกระบวนการนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านผู้ฟัง ตัวข้าพเจ้าหรือว่ามนุษย์ทุกคนในโลกล่ะ ไม่ใช่ว่าจะเกิดมาจากปล้องไม้ไผ่ ก็จะต้องมีพ่อมีแม่ แต่เกิดขึ้นมาแล้ว แน่นอนว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ ที่จะเกิดขึ้นมาได้ กว่าจะโตขึ้นมาได้นี่ เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์เลยล่ะ ที่ว่า ก็จะมีความรักตัวเอง แต่จะมีความที่จะปรารถนาตัวเองนั้น แต่บอกว่ามีความทุกข์อยู่ ก็ปรารถนาที่จะให้มันพ้นจากความทุกข์ จะมีความสุขอยู่ แล้วก็ปรารถนาที่จะให้มีความสุขมากขึ้น ทีนี้ความสุขความทุกข์ของแต่ละคนนั้นก็ให้นิยามไม่เหมือนกัน แต่เพราะว่าแต่ละคนที่เติบโตมาก็มีพื้นฐานการศึกษาต่างกัน มีพื้นฐานครอบครัวต่างกัน ที่ว่ารักตัวเองรักตัวเองนั้น แต่การกระทำที่จะบ่งบอกถึงความรักต่างคนก็ต่างมีความคิดไม่เหมือนกัน แต่นิยามของคำนี้ บางคนคิดว่าฉันรักตัวเองฉันก็เที่ยวหาความสุขความเพลิดเพลินแต่กินเหล้าเมาเบียร์อันนี้หาความสุขให้ตัวเองแต่แสดงออกถึงความรักตัวเอง แต่อีกแบบหนึ่งบางคนคิดว่า ฉันรักตัวเองแต่ฉันมีความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ ฉันไม่อยากเจอความทุกข์ตรงนี้อยากจะพ้นจากมันไปแต่ฉันก็ฆ่าตัวตาย นั่นก็เพราะว่าการรักตัวเองเหมือนกันแต่ซึ่งแต่ละคนแต่ละแบบก็ให้นิยามไม่เหมือนกัน ในที่นี้ถ้าเราจะต้องการพูดให้มันถูกต้องนะเป็นไปตามธรรมเนี่ยเพราะคำว่ารักนี้มันไปได้หลายอย่าง แต่ตัวอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เพราะคำว่ารักสำหรับบางคนนั้นก็เข้าใจไปหมายถึงอบายมุขต่างๆแต่เห็นว่าตรงนั้นเป็นการกระทำการแสดงออกซึ่งความรักตัวเองแต่สำหรับบางคนที่มีความทุกข์อยู่ คำว่ารักตัวนี้กลับกลายหมายถึงการฆ่าตัวตายอย่างนี้เป็นต้นแต่พื้นฐานมาจากสิ่งเดียวกันแต่คือปรารถนาให้ตัวเองนั้นดีขึ้นมีความสุขขึ้น นี่คือความรักตัวเอง แต่ถ้าเราจะมาพูดให้ถูกต้อง และเป็นไปตามธรรมะ พระพุทธเจ้าใช้คำนี้ท่านผู้ฟังแต่บุคคลที่มีความรักตัวเองเนี่ย แต่จะพูดให้ถูกต้องก็คือเป็นผู้หวังประโยชน์แก่ตน คำว่าหวังประโยชน์แก่ตนนี้ หมายความว่าเป็นผู้รักตัวเองนั่นเอง แต่ว่าการใช้คำว่าหวังประโยชน์แก่ตนเนี่ย มันรัดกุมกว่าตรงที่ว่าประโยชน์เนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแต่หวังประโยชน์กับตัวเราเองนะ บางทีมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นความทุกข์ก็ได้ ประโยชน์จะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เป็นความสุขก็ได้ เราดูตัวอย่างบางคนที่ประสบเรื่องร้ายๆในชีวิต อย่างเช่นสูญเสียมารดาบิดาไป เงินหายญาติตายหรือว่าเจอความทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เขากลับมีกำลังจิตที่สูงส่งขึ้น ทำชีวิตของเขาให้ดีมากขึ้นและเกิดประโยชน์แก่ตัวเอง จากความทุกข์ที่เขาเจอ หรือคนที่เจอความสุขอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ลุ่มหลงเพลิดเพลินไปในความสุขนั้น มีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นใช้ความสุขนั้นทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนอันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้หวังประโยชน์แก่ตนเนี่ยก็คือบุคคลที่รักตัวเองนี่แหละ แต่หวังประโยชน์แก่ตนไอ้เจ้าสิ่งอะไรที่มันเป็นอารมณ์ความรู้สึก ที่มันจะไปเป็นในทางอกุศล เป็นในทางที่มันจะไม่ดี แต่เราจะต้องรีบละไอ้เจ้าความคิดที่เป็นอกุศลที่เป็นไปในทางไม่ดี สิ่งที่มันจะดึงเราลงต่ำเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เกิดประโยชน์แก่เราแต่เพราะว่าไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมความคิดความชั่วความบาปความโกรธเกลียดเครียดแค้นผูกเวรความไม่พอใจพวกนี้ ถ้าเราปล่อยให้มันยืดยาวไป นั่นมันจะไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา มันจะเป็นโทษกับเรา ตรงนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าเคยเล่าให้ฟังว่าอย่าเห็นแก่ยาว อย่าให้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมมันยาวออกไป ภาษาไทยท่านผู้ฟัง เรามีคำนี้เหมือนกันก็เรียกว่ารักยาวให้บั่น นะรักนี่หมายถึงรักตัวเองนั่นเอง รักนี่หมายถึงบุคคลผู้หวังประโยชน์แก่ตัวเองนั่นเอง ถ้าเราหวังประโยชน์แก่ตัวเอง สิ่งที่มันจะเป็นอกุศลธรรมที่มันจะยาวออกไปเนี่ย ให้ตัดเสียอย่าให้มันยาวออกไปให้บั่นให้มันสั้นลงอย่าให้มันยาวออกไป บุคคลที่รักตัวเองปรารถนาประโยชน์กับตัวเอง สิ่งไหนที่เป็นกุศลธรรมที่มันอาจจะมีตรงนั้นมีตรงนี้และเราอาจจะทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง เราขยายผลพวกนี้ออก สิ่งที่จะเป็นกุศลธรรมเช่นความเมตตาการระลึกถึงบุญคุณกัน คนที่มีกตัญญูกตเวทีและบุคคลที่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลอุปการะคนอื่นก่อน ตั้งสติเอาไว้ให้มั่นและคุณธรรมพวกนี้มีอยู่ตรงไหนเราทำให้มันดีขึ้น ให้มันขยายออกให้มันเพิ่มขึ้น นะพูดง่ายๆคืออย่าให้มันสั้นแต่ทำให้มันยาว ก็คืออย่าเห็นแก่สั้น พูดภาษาไทยเราท่านผู้ฟังเขาก็มีสำนวนว่ารักสั้นให้ต่อ รักในที่นี้ หมายถึงหวังประโยชน์แก่ตัวเอง รักตนเองหวังให้ตัวเองนั้นมีความสุขมีความดีความงามยิ่งยิ่งขึ้นไปในธรรมะวินัยนี้ ถ้าเรารักตัวเองในลักษณะนี้ สิ่งไหนที่เป็นกุศลธรรม ที่เป็นความดีความงามอารมณ์ความรู้สึกคุณธรรมต่างๆที่จะทำให้จิตใจของเราดีขึ้นเนี่ยอาจจะมีตรงนั้นตรงนี้บ้างเรามาต่อกันซะอย่าให้มันสั้น ทำให้มันยาวออกไป จึงเป็นสำนวนที่เราใช้พูดกันท่านผู้ฟังแต่ว่ารักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ รักยาวไม่ใช่หมายความว่าจะให้ความรักนี้ยาวๆไม่ใช่ รักสั้นไม่ใช่หมายความว่าจะให้ความรักนี้สั้นๆ แต่คำว่ายาวนั้นเป็นคำขยายของสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมอย่าให้มันยาวออกไปอย่าให้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆทำให้มันสั้นลงทำให้มันขาดตอนลง คำว่าสั้นเป็นสิ่งที่ขยายสิ่งที่เป็นกุศลธรรม แต่สิ่งใดที่เป็นกุศลธรรมเป็นความดีความงามเช่นความเมตตาความสามัคคีการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน สมาธิความเป็นหนึ่งในใจ แม้มันไม่ได้มีอะไรมากเลยมันมีตรงนั้นตรงนี้ฉันไม่ได้ทำได้เท่าไหร่เลย คิดว่ามันสั้นๆแล้วก็จะทิ้งมันไปไม่เห็นสาระประโยชน์ของมันไม่ได้ เราต้องเอามาต่อกันนะต่อขั้นเข้าจนให้มันเต็มไปหมด คืออย่าเห็นแก่ว่ามันสั้นเลยไม่เอาไม่ใช่แต่ทำให้มันยาวขึ้นดีขึ้น อันนี้ก็คือมาจากพุทธพจน์ ที่พระพุทธเจ้า เล่าให้ภิกษุชาวโกสัมพีฟัง ในครั้งที่พูดถึงเรื่องของทีฆาวุกุมาร ทีฆาวุกุมารท่านผู้ฟัง รับคำสั่งจากพระบิดา ให้ไว้ก่อนที่จะตาย นะบอกว่าอย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้น อย่าเห็นแก่ยาวก็คืออย่าทำให้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมเนี่ย มันยาวออกไป คิดว่ายาวๆแล้วจะดีแต่มันไม่ใช่ ให้ตัดสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมในใจนั้นออกเสียให้มันสั้นลงให้มันเล็กลงจนถึงความไม่มี อย่าเห็นแก่สั้น ไม่ใช่ว่าเห็นสั้นๆแล้วเกี้ยวมันจะไม่ดีก็ทิ้งมันไป แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นกุศลธรรมให้ต่อมันเข้าให้ทำให้มันเต็มให้ทำให้มันดีขึ้น อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้น สำนวนไทยเขาก็เอามาใช้กันท่านผู้ฟัง แต่เขาก็พูดว่ารักยาวให้บั่นก็คือเหมือนอย่างเดียวกันนั่นเองคืออย่าเห็นแก่ยาวคืออย่าให้มันยาว ให้บั่นมันออกให้มันสั้นอะไรที่พูดถึงนี้คือความชั่วความบาปความผิดเรื่องที่จะผูกโกรธเรื่องที่จะไม่พอใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้มีการผูกเวรมีการทะเลาะกันอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้ ทิ้งมันไปทำให้มันสั้นลงถ้ามันจะมาต่อความคิดนี้เราอยู่ในห้วงความคิดที่เป็นไปในทางอกุศลธรรมต้องรีบตัดออกต้องรีบละออก ทีฆาวุกุมารท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ถ้าท่านผู้ฟังได้ฟังเมื่อวันก่อนนั้นเนี่ย ทีฆาวุกุมาร ที่เป็นบุตรของพระเจ้าทีคีติ พระเจ้าทีคีตินั้นถูกพระเจ้าพรหมทัต สังหาร ถูกทำให้สวรรคต มีความผูกโกรธมีความแค้นในพระเจ้าบรมทัต ที่ฆ่าพระเจ้าคีตีติผู้เป็นบิดาของตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทีฆาวุกุมารนั้น มีโอกาสที่สามารถจะสังหารพระเจ้าบรมทัต แต่ตัวทีฆาวุกุมารนั้นชักดาบออกจากฝักแล้ว แต่จะทิ่มเข้าไปที่กลางอกของพระเจ้าบรมทัตแล้ว โอกาสให้แล้ว แต่ก็ตัดความคิดนี้เสียอย่าไม่ให้ความคิดที่เป็นบาปอกุศลธรรมความแค้นเคืองความผูกโกรธนี้ยาวออกไปตัดมันลง แต่เจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมด้วยอำนาจของตัณหาและทิฏฐิในธรรมวัง มันพยายามจะต่อกันอยู่เรื่อย มันพยายามจะมาสืบเนื่องต่อเนื่องแต่ไม่เราเผลอเพลินไปเพราะมันเหนียวไง มันเหนียวด้วยอำนาจของตัณหา แต่ห่วงความคิดนี้บางทีกลับมาอีก เนี่ยมันแค้นอยู่ในอกระลึกถึงทีไรฆ่าพ่อฉันทำได้ยังไงเนี่ยแล้วไม่ได้ฆ่าธรรมดา แต่ยังกล้อนผมออกถูกจับประจานไปทุกถนนตรอกซอกซอย แล้วก็ไม่ได้ฆ่าธรรมดาแต่ยังถูกบั่นออกเป็นสี่ท่อน ไม่ให้ศพเป็นชิ้นเดียวกันแต่แยกออกบั่นออกทำให้ขาดออกแม่มันถูกทำถึงขนาดนี้ แต่ความคิดเครียดแค้นความคิดผูกโกรธนั้นที่เราตัดออกแล้วบางทีมันมาต่อกลับมาอีก แต่มาทำให้เรามีความผูกโกรธคิดโกรธอีกแล้วก็ชักดาบออกจากฝักอีก แต่จะฆ่าพระเจ้าบรมทัตอีก แต่ด้วยความแค้นสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมที่มันกลับมาต่อใหม่ เอาตัดมันออก แต่ไม่ให้มันต่อไปได้ มันก็ยังกลับเหนียวมาติดอีก นี่เป็นลักษณะของสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมท่านผู้ฟัง แต่ซึ่งบางทีเนี่ยมันเหนียวหนืดยืดซึ่งบางทีเราคิดว่าเราตัดออกแล้วแต่มันกลับมาต่อใหม่ มันกลับเป็นอกุศลธรรมเกิดขึ้นมาอีก แล้วเราก็ตัดอีกอย่าให้มันยาว อย่าคิดว่ายาวๆแล้วจะดีไอ้เรื่องพวกนี้อย่าคิดว่าการด่ากันว่ากันฉันพูดทีหลังเธอมาพูดต่อไม่ได้ นะต้องตัดมันออกอย่าให้มันต่อทำให้มันสั้นลงให้มันถึงความไม่มี ส่วนสิ่งที่เป็นกุศลธรรมซึ่งบางทีมันอยู่เป็นเอกเทศของมันตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง เราก็ไม่ได้คิดร้ายคิดเครียดแค้นอยู่ตลอดเวลาแต่ที่เราคิดดีก็มีตอนที่เราอารมณ์ดีก็มีตอนที่เรามีสติก็มีตอนที่เรามีจิตใจอยากจะให้ทานมีความเมตตาพวกนี้มันก็มี เราสิ่งเหล่านี้ล่ะมาตั้งสติขึ้นแต่มาระลึกถึงและทำให้มันต่อกันทำให้มันไปกันได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ทีฆาวุกุมารถึงแม้มีโอกาสที่จะทำความชั่ว มีโอกาสที่จะฆ่ามีโอกาสที่จะทำผิดศีล มีโอกาสที่จะล้างแค้นพระเจ้าบรมทัตผู้ที่สั่งประหารชีวิตพระเจ้าคีตีติ ผู้เป็นบิดาของทีฆาวุกุมาร มีโอกาสที่จะแก้แค้นแล้วโอกาสอยู่เฉพาะหน้าแล้วชักดาบออกจากฝักแล้วจะทิ่มก็ทิ่มได้จะให้ตายก็ให้ตายได้ แต่ทีฆาวุกุมารนั้น ระลึกถึงคำที่พ่อบอกไว้ท่านผู้ฟัง แต่พ่อบอกเอาไว้ก่อนตายว่า อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้นอย่าผูกเวร ระลึกถึงคำนี้เป็นคำสั่งที่พ่อสั่งเอาไว้ก่อนตาย เอาสิ่งนี้มาคิดถึงมาระลึกถึงมาตั้งเอาไว้ และจิตใจก็เย็นลงเบาลง เก็บมีดเข้าฝัก ไม่ทำสิ่งที่จะไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง แต่บางคนคิดว่าการแก้แค้นการที่จะทำร้ายคนที่จะทำร้ายเราตอบอันนี้แสดงถึงการรักตัวเอง ก็ถึงบอกว่าคำนี้บางทีคนตีความหมายผิด ตีความหมายกันไม่ถูกแต่เพราะการแสดงออกซึ่งความรักตัวเองในการทำร้ายคนอื่นมันไม่ถูก คำว่ารักในท่านผู้ฟัง ไม่ใช่แค่หมายถึงรักตัวเองให้ถูกวิธี ให้เห็นแก่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในทางกุศลธรรมเท่านั้น คำว่ารักนี้ ยังหมายถึงการรักผู้อื่นด้วย ถ้าเรารักสามี รักภรรยา รักบุตรรักธิดา หรือรักมารดาบิดาของเรา หรือแม้แต่รักประเทศชาติบ้านเมืองก็เถอะ ถ้าเรามีความรักในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราควรที่จะรักษาเขา รักให้ถูกวิธีทำให้เกิดประโยชน์ โดยการตัดสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม อย่าให้มันยาว ทำให้มันสั้น ทำให้มันหดลง ทำให้มันน้อยลง รักโดยการต่อสิ่งที่เป็นกุศลธรรม ความดีความงาม ทางกายทางวาจาหรือทางใจอะไรเนี่ย เอามาส่งไว้ อย่าไปคิดว่าเราจะทำสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมในนามของความดีขอทำความชั่วที่คิดว่าจะมากลายเป็นประโยชน์ของตนมันไม่เป็นอย่างนั้นท่านผู้ฟัง เรามีแต่จะต้องทำความดี เรามีแต่จะต้องละความชั่ว ตัดเจ้าความชั่วออกต่อเจ้าความดีเอาไว้ ชื่อว่ารักตนเองด้วย ชื่อว่ารักผู้อื่นด้วยเพราะไม่ว่าจะรักตนเองหรือว่ารักผู้อื่น เราก็ต้องละ ตัดสิ่งที่เป็นอกุศล โดยการละเจ้าความเบียดเบียน ละความคิดในทางพยาบาทเสีย เราก็จะต้องต่อทำให้มาก สิ่งที่เป็นกุศลธรรม มีความรักความเมตตากันประพฤติกระทำให้มากซึ่งธรรมะ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม รักตัวเองด้วยรักผู้อื่นด้วย พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ท่านผู้ฟังในเรื่องของสติปัฏฐาน ว่าถ้ารักตัวเอง ก็เจริญสติปัฏฐาน ถ้ารักผู้อื่นก็เจริญสติปัฏฐานด้วยเหมือนกัน เพราะว่าการเจริญสติปัฏฐานนั้นเป็นไปเพื่อรักษาตนเองด้วย รักษาผู้อื่นด้วย ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเพื่อรักษาผู้อื่น ก็ชื่อว่ารักษาตัวเองด้วย ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานด้วยคิดว่าจะรักษาตัวเอง ก็ชื่อว่ารักษาผู้อื่นด้วย มีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นเด็กเขาไปตีงู โดยความคิดที่ว่างูมันจะมาทำร้ายงูมันจะมากัด ก็เลยไปทำร้ายงูก่อนตีงูก่อน พระพุทธเจ้าเตือนเด็กเหล่านั้นท่านผู้ฟัง บอกว่าการที่ทำอย่างนี้คิดว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความรักตัวเองแต่มันจะกลับไม่ทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง เพราะว่าการฆ่าสัตว์มันพาไปนรก เราคิดว่าเราหวังความปลอดภัยจากการที่ฆ่าเขาทำร้ายเขาเพื่อหวังประโยชน์แก่ตนให้ตัวเองปลอดภัยแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลยมันจะกลับพาไปนรก หรือเราเห็นคนที่เขาทำไม่ดี เช่นโกงเป็นต้น คนที่เขาทำไม่ดีเช่นเขาฆ่าสัตว์เป็นต้นแล้วเราก็ไปด่าเขาว่าเขาทำร้ายเขาการด่าการว่าการทำร้ายท่านผู้ฟังมันเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม ทำสิ่งเหล่านั้นไป ไม่ได้จะเป็นประโยชน์แก่ตนเลย เราคิดว่าเราด่าเขาว่าเขาทำร้ายเขาเพื่อที่จะให้เขาดีขึ้นเพื่อที่จะให้สังคมดีขึ้นแต่กลับหาโทษใส่ตัวเอง ไม่ได้เป็นประโยชน์ แต่บุคคลผู้หวังประโยชน์แก่ตน พูดง่ายๆสั้นๆคือรักตนนั่นแหละ สิ่งใดที่เป็นกุศลธรรม สิ่งที่เป็นกุศลธรรมความดีความงามให้เอามาต่อกันทำให้มันยาวขึ้นทำให้มันดีขึ้นทำให้มันเต็มขึ้น อย่าคิดว่ามันสั้นๆแล้วมันจะไม่มีประโยชน์อะไร เช่นทีฆาวุกุมาร เห็นแก่คำสั่งที่พ่อบอกเอาไว้ถึงแม้แต่ไม่อยากจะทำตามก็ตามเถอะเพราะว่าอำนาจของเจ้าความแค้นบางทีทำให้เราคิดว่าเราต้องทำร้ายเขาด่าเขาฆ่าเขา แต่ก็เห็นแก่คำสั่งที่พ่อบอกเอาไว้ จึงเอามีดเก็บเข้าฝักได้ เห็นแก่ไอ้ตรงที่มันสั้นๆตรงนี้แหละ ทำให้มันยาวออกแล้วไปตัดไอ้เจ้าสิ่งที่ยาวนั่นซะ สิ่งที่เป็นกุศลธรรมท่านผู้ฟัง เราทำให้ดีเรามาต่อกันมันก็จะไปตัดเจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม สิ่งที่เป็นความคิดความชั่วความบาปความไม่ดีที่เป็นตามอำนาจของตัณหาและทิฏฐินั้นตัดให้มันสั้นลงตัดให้มันสั้นลง โดยเจ้าความดีที่เป็นกุศลธรรมนี่แหละ นำมาตัดมัน ตัดห่วงความคิดของสิ่งที่ไม่ดี โดยห่วงความคิดของสิ่งที่เป็นกุศล เป็นเรื่องของความเมตตาเรื่องของสิ่งที่เราระลึกถึงเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะตั้งอยู่ในความดีได้เอาสิ่งเหล่านี้มาทำให้ต่อเนื่องมาทำให้ติดต่อมาทำให้เจริญแล้ว สิ่งนี้จะสร้างประโยชน์แก่ตัวเราเองได้ คิดดูท่านผู้ฟัง ทีฆาวุกุมาร สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะตัดสิ่งที่เป็นอกุศลธรรม เป็นความคิดในทางจิตที่ไม่ดีเช่นความแค้นเคืองต่างๆเหล่านี้ตัดให้มันสั้นลงได้ เพราะระลึกถึงคำที่พ่อบอก การที่จะขัดคำสั่งพ่อไม่ดี การที่จะไปผูกโกรธผูกเวร พ่อสั่งเอาไว้ว่าอย่าผูกเวร พ่อสั่งเอาไว้ว่าให้ระงับเวร ถ้าเราจะผูกเวรทำเวรให้มันต่อไปยืดยาวไปจะเป็นการผิดคำสั่งพ่อมันไม่ดี เนี่ยจึงตัดได้ จึงละได้ จึงเอามีดเก็บเข้าฝักได้ พ่อสั่งเอาไว้ท่านผู้ฟังคิดดู แต่พ่อสั่งไว้อย่างนี้ อันนี้คือพ่อที่อยู่ในวัฏฏะนะ ทีฆาวุกุมารเห็นพ่อก่อนจะตายสั่งเสียเอาไว้อย่างนี้เอาคำพูดของพ่อเนี่ยซึมเข้าไปในหัวใจแต่เป็นสิ่งที่คอยระลึกเตือนจิตเตือนใจของตัวเองอยู่เสมอเอามาตัดสิ่งที่จะเป็นอกุศลธรรมความชั่วความผิดความไม่ดีให้มันสั้นลงสั้นลง เอาสิ่งที่เป็นคำพูดของพ่อนี่แหละเป็นเครื่องเตือนเครื่องตั้งเครื่องระลึกถึง แต่คนที่จะเอาความดีความงามมาต่อกันได้เนี่ยมันต้องมีสติเอาอะไรล่ะที่เป็นเครื่องเตือนใจเครื่องระลึกถึงเครื่องตั้งเอาไว้เอาคำของพ่อนี่แหละเป็นเครื่องเตือนสติเอาไว้ ให้เจ้าความดีความคิดที่เป็นไปในทางบุญทางกุศล มันเกิดขึ้นอันนี้จึงเป็นประโยชน์แก่ทีฆาวุกุมาร ไม่ใช่เพียงแค่ระงับเวรได้เท่านั้นแต่ยังสามารถที่จะปกครองบ้านเมืองโดยธรรม ไม่ใช่ครองแค่แคว้นเดียวประเทศเดียวแต่ครอบครองถึงสองแคว้นคือทั้งแคว้นโกศลด้วยทั้งแคว้นกาสีด้วย นั่นก็เพราะว่าคุณธรรมคือธรรมะ คือการระลึกถึงธรรมวังคือสติที่ทีฆาวุกุมารตั้งเอาไว้ในอะไร ในคำสั่งของพ่อที่พ่อบอกเอาไว้ก่อนตาย การผิดคำสั่งพ่อเนี่ยมันไม่ดี ท่านผู้ฟังแต่ละท่านเนี่ยก็มีพ่อแต่ละคนถูกไหมคือเราจะเกิดมาจากบ้องไม้ไผ่อย่างที่ว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีพ่อล่ะก็ต้องมีแม่ล่ะก็ต้องมีกรรมล่ะส่งกันมาถึงจะเกิดได้ พ่อแม่กรรมต่างๆเหล่านี้เป็นเหตุปัจจัยให้เราเกิดมาในชาตินี้ ชาติก่อนๆนั่นก็มีพ่อคนหนึ่งแม่คนหนึ่งเหตุปัจจัยอีกแบบหนึ่ง ชาติต่อไปแต่ถ้ามันยังจะไปเกิดอีกมันก็ต้องมีเหตุปัจจัยอีกแบบหนึ่งพ่ออีกคนหนึ่งแม่อีกคนหนึ่งไปเรื่อยๆวนไปเวียนมาอย่างนี้ท่องเที่ยวไปอย่างนี้เป็นวงกลม ไม่หยุดสักที นั่นคือพ่อนั่นคือแม่ที่เป็นไปในวัฏฏะคือไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาดินนี้มาปั้น ขนาดเท่าประมาณสักหัวแม่มือสมมุติว่านี่เป็นพ่อเรา เอาดินอีกก้อนหนึ่งมาปั้นขนาดเท่าๆกัน สมมุติว่านี่เป็นพ่อของพ่อ เอาดินอีกก้อนหนึ่งมาปั้น ขนาดพอๆกัน สมมุติว่าเป็นพ่อของพ่อของพ่อ และถ้าเราเอาดินทั้งหมดโลกนี้เลยท่านผู้ฟัง เอามาปั้นทีละก้อนละก้อนละก้อนขนาดเท่าๆกันเท่าๆกันเท่าๆกันสมมุติว่านี้ก็เป็นพ่อของพ่อสืบต่อขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พื้นปฐพีนี้ที่เราเห็นว่ากว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยหมดโลกเลยท่านผู้ฟัง แต่พ่อของพ่อของพ่อแล้วก็ของพ่อนี้ยังไม่หมด เรามีบิดาในวัฏฏะมากมายถึงขนาดนี้ ถ้าเราคอยฟังคำสั่งพ่ออย่างทีฆาวุกุมารที่ฟังคำสั่งพระบิดาของตัวเอง ชาตินั้นในภพนั้นเขาก็ได้ดีไปละ แต่พวกเราทั้งหลายท่านผู้ฟัง ผู้ฟังธรรมะอยู่ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมะอยู่ มีจิตใจโน้มน้อมลุ่มลาดเอียงเทมาในทางธรรมะ พวกเราเนี่ยมีบิดาคนเดียวกัน นั่นคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบิดาในทางวิวัตตะ บิดาในทางวิวัตตะ ในทางที่จะทำให้หลุดออกจากสังสารวัฏ หลุดออกจากห้วงทุกข์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปนี้อยู่อย่างยาวนานมาแล้วเนี่ยเป็นหลายกับหลายกันไม่สามารถนับได้แล้วว่ามันกี่ปีกี่ปีหรือมันยาวนานเท่าไหร่เพราะมันยาวนานมากยาวนานจนนับไม่ได้ บุคคลที่เป็นผู้นำที่จะพาเราออกจากสังสารวัฏคือความทุกข์นี้ได้ ที่เป็นบิดาที่เป็นผู้นำนี้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมัยนี้ชื่อสมณโคดม ถ้าเราทำตามคำที่พ่อบอก บอกว่าอย่าโกรธนะ บอกว่าให้อดทนนะ บอกว่าอย่าเบียดเบียนกันนะ บอกให้มีเมตตาจิตกันนะ บอกให้รักใคร่กันนะ เราทำแบบทีฆาวุกุมารได้ไหม แต่ว่าการที่ขัดคำสั่งพ่อมันจะไม่ดี พระพุทธเจ้าสั่งเอาไว้ท่านผู้ฟัง บอกเอาไว้แต่ว่าการที่เราเจริญสติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4พวกนี้จนถึงอริยมรรคมีองค์8สิ่งต่างๆหมวดธรรมต่างๆเหล่านี้ถ้าเราทำถ้าเราเอามาปฏิบัติเราจะพ้นทุกข์ได้ เราจะดีขึ้นมาได้ อันนี้เป็นพินัยกรรมเป็นคำสั่งที่พ่อในทางวิวัตตะ คือพระพุทธเจ้าของเราได้บอกเอาไว้ ถ้าเราไม่ทำ แม้เราก็ขัดคำสั่งบิดาคือพ่อของเรา มันไม่ดี อย่าไปคิดว่าไอ้ที่เราทำไม่ได้ทำไม่ดีทำตรงนั้นทำตรงนี้มันสั้นๆแล้วมันจะไม่มีผลมีผลท่านผู้ฟัง เราเอาพวกนั้นเนี่ยมาต่อกันซะ สิ่งที่สั้นเนี่ยอย่าเห็นว่ามันสั้นแล้วก็ทิ้งไป แต่อย่าให้สั้น ทำให้มันยาวทำให้มันดี ต่อกันเข้าจนให้มันเต็ม อย่างทีฆาวุกุมารที่สามารถจะเอาห้วงความคิดที่ดีๆที่เขายังมีอยู่นั้นมาต่อกันเข้าต่อกันเข้า จนเป็นธรรมราชาได้ปกครองโดยธรรมได้ จะต่อกันได้ดีทำความดีความงามให้ต่อเนื่องทำความเจริญในจิตในใจของเราให้ได้ ไอ้เจ้าความชั่วความบาปความผิดเนี่ยอย่าให้มันยาว ให้มันสั้นลง ถ้าคิดว่าเราไปด่าคนไม่ดีว่าคนไม่ดี หวังว่าจะทำให้สังคมดีชีวิตเราดี มันไม่ใช่ อย่าคิดว่าสิ่งนั้นยาวๆมันจะดีเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง ทำอย่างนี้ชื่อว่าไม่รักตัวเอง แต่ถ้ารักตัวเอง ไอ้สิ่งที่มันจะยาวออกยืดออกที่เป็นอกุศลธรรมนั้นให้บั่นเสียให้ตัดเสียอย่าให้มันยาวให้มันสั้นลงตัดลง ทุบมันลงทำให้มันถึงความไม่มีจนมันไม่มีอ่ะทิ้งมันไปละมันไป เราทำตรงนี้ได้ไอ้สิ่งที่มันดีที่มันงามมันก็ต่อของมันเองมันไม่มีที่ว่างให้ความชั่วความบาปความผิดในใจเราเกิดขึ้นแล้วมันก็ต่อกันเข้าจนได้จนเต็มขึ้นมา ให้เราตั้งสติไว้ทุกฝัง สตินี่แหละจะเป็นตัวที่จะทำให้เราระลึกถึงคุณงามความดีได้ เวลาที่เราอาจจะเผลอเลอลืมหลงไปบ้างเผลอสติไปบ้าง เอาระลึกได้เมื่อไหร่ ให้สติของเรากลับมาตั้งเอาไว้ ฟังจนมาป่านี้เนี่ย มีสติตั้งอยู่ไว้กับลมหายใจหรือไม่ แต่ลมหายใจเราอาจจะระงับไปแล้วสงบไปแล้วไม่เป็นไร แต่ถ้ามีสติอยู่อันนั้นดีแล้ว แต่ถ้าเผลอสติไป หลงลืมสติไป แล้วก็อย่าไปคิดว่าแหมฉันมันทำไม่ได้ฉันมันบุญน้อยวาสนาน้อยไม่ใช่ อันนั้นแสดงว่าเรายังไม่เห็นคุณค่าของสิ่งดีๆถึงแม้มันจะสั้นก็ตาม ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันดีในตัวมัน เรามาต่อกันสิ ทำให้มันประติดประต่อทำให้มันต่อเนื่อง คือบางทีจิตมันหนีไปเที่ยว อย่างบางทีตัวท่านผู้ฟังเองนี่ไปทำงานตอนเช้าตอนเย็นก็กลับมาบ้าน ไปต่างจังหวัดต่างประเทศ4 วัน 5 วันบ้างสัปดาห์หนึ่งบ้างก็กลับมาบ้าน มีบ้านเป็นที่อยู่ จิตของเราก็เหมือนกันบางทีมันหนีไปเที่ยว หลงลืมสติไปเผลอเรอไป เราระลึกได้เมื่อไหร่ก็ให้จิตของเรากลับมาอยู่ที่บ้าน กลับมาอยู่ที่ที่เป็นที่อยู่ของมันเป็นวิหารธรรม สตินี่แหละท่านผู้ฟังเป็นเครื่องอยู่เป็นที่อยู่ พระพุทธเจ้าของเราก็อยู่อย่างนี้มีสติปัฏฐาน4ที่เกิดจากอารมณ์หายใจเป็นเครื่องอยู่เป็นที่อยู่ของพระองค์ มอบให้ไว้เป็นคำสั่งก่อนที่จะปรินิพพาน ว่าอย่าประมาท ว่าให้มีสติ ถ้าเราจะเผลอสติ แม้มันจะเป็นการไม่ทำตามคำสั่งของพ่อเรา ก็ให้ตั้งสติไว้อย่าไปคิดว่าที่เรามันเผลอเลอหลงลืมไปทำให้การทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทำตามคำสั่งของพ่อนั้นทำไม่ได้ไม่ดีเราก็เลยจะไม่ทำอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะเราระลึกได้เมื่อไหร่เราก็ทำเดี๋ยวนั้นทำให้มันดีทำให้มันได้ทำให้มันถึงทำให้มันเต็มขึ้นมา พอมีความเต็มเปี่ยมของสติ ที่เราตั้งเอาไว้อยู่อย่างต่อเนื่องเอามาต่อกันให้มันดีขึ้นให้มันสมบูรณ์ขึ้นแล้ว นี่แหละชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่เห็นแก่สั้น คืออย่าให้มันสั้น ให้มันดีออกยื่นออกยาวออกทำให้มันเต็ม ให้เราระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอท่านผู้ฟัง ถึงแม้บางทีมันจะมีความทุกข์ใจ ในการที่เราจะทำตามคำของพ่อ อย่างทีฆาวุกุมารตอนที่ได้โอกาสแก้แค้นแล้วแต่ก็ต้องปล่อยโอกาสนี้ไป แม่มันเสียใจมันทุกข์ใจจนบางทีน้ำตาไหลออกมา แม้ว่าแม่เราไม่น่าปล่อยโอกาสนี้ไปเป็นความทุกข์ใจเกิดขึ้นแต่ก็ยังเห็นแก่คำที่พ่อบอกเอาไว้ ยังทำตามคำที่พ่อบอก บางทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันจะต้องอดทนมากๆถูกสิ่งต่างๆกดดันบีบคั้นแต่ไม่พอใจบางทีมีความทุกข์มากจนน้ำมันไหลออกจากตา แต่ก็ยังเห็นแก่สิ่งที่พ่อบอกว่าให้อดทน ก็อดทน เห็นแก่สิ่งที่พ่อบอกว่าอย่าเบียดเบียนกัน ก็ไม่เบียดเบียนกัน คนนี้บางทีแหมมันจะให้มีจิตเมตตากับไอ้คนชั่วคนบาปขนาดนี้ทำไม่ได้มันฝืนใจเหลือเกิน แต่พ่อบอกให้เมตตาก็เมตตา เมตตาทางใจก็ยังดี เบรกเอาไว้ไอ้เจ้าความคิดความชั่วความบาปความไม่ดี ให้เป็นอุเบกขา เบรกสิ่งที่จะเป็นอกุศลธรรม อย่าให้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมนั้นมันยืดยาวต่อเนื่องไปให้บั่นมันออกให้ทำให้มันสั้นอย่าให้มันยาวแต่ให้มันสั้นลงจนให้ถึงความไม่มี เราปฏิบัติเราทำไปท่านผู้ฟัง ทำไปทำไปอย่างนี้ตามคำที่พระพุทธเจ้าผู้เป็นบิดาในทางวิวัตตะของเรา ได้บอกเอาไว้สอนเอาไว้ว่า อย่าเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้น เวรไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ภาษาไทยเรามีสำนวนว่า รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนไฮโซ เจริญพร